ยอดเขาสูงเสียดฟ้าถ้าขยัน มีจิตมั่นมุ่งไต่ด้วยใจหาญ เมื่อเหนื่อยนักพักมาไม่ช้านาน ยอดตระหง่านยังต่ำกว่าฝ่าเท้าคน ก็เหมือนกับการออกกำลังกาย ออกกำลังกายจริงๆ ไม่ทิ้งขว้าง แม้ค่อนข้างยากเข็ญต้องเห็นผล ผู้ฝักใฝ่ใจจ่อจด สู้อดทน ย่อมนำตนแล้ววันหนึ่ง ถึงสุขภาพดี ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสตถี ภวันตุเม ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเถิด